วันนี้เรามาลุยกันในเรื่อง log เนาะเป็นข้อสอบ A-Level คณิต 1 ปี 66 ก็คือเป็นข้อสอบปีล่าสุด ซึ่งพี่มองว่าคอนเซปต์เรื่อง log ที่เขาออกอะยังเหมือนเดิม โจทย์บอกว่าให้ log 256 ฐาน1ส่วน4และก็บวกกับ2คูณ log 625 หารด้วย log 5 แล้วก็เท่ากับ3กำลัง a สุดท้ายเขาถามค่า a ซึ่งข้อนี้เป็น choice เนาะคำตอบจะตอบติด log หลักการคือแบบนี้ ให้น้องดูทีละก้อนอ่ะถ้าน้องดูก้อนแรก เดี๋ยวพี่ขอก๊อปอันนี้มาก่อนนะ น้องมองทีละก้อนไปเลย ถ้าน้องมองก้อนแรกอะหลักการที่พี่ใช้อะพี่จะมองว่ามันทำให้ไอ้หลังล็อกกับไอ้ฐานล็อกอะมันเท่ากันได้ไหม เพราะว่าถ้าหลังล็อกกับฐานล็อกเท่ากันมันจะได้1เช่นล็อก2ฐาน2ล็อก3ฐาน3ล็อก4มันตอบ1ดี ซึ่งพี่คุ้นมากเลยว่า256เนี่ย2กำลัง8ใช่ไหม แล้วไอ้เจ้า1ส่วน4มันก็มี2มาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นพี่มองแบบนี้นะ ไอ้เจ้า256เนี่ย มันก็คือ2กำลัง8และ1ส่วน4พี่ก็มองว่ามันก็มีความเกี่ยวข้องกับเลข2เพราะว่า1ส่วน4มันก็คือ2กำลัง2แล้วการที่น้อง ดันไอ้เจ้า2กำลัง2ขึ้นไปอ่ะเวลาน้องดันขึ้นอ่ะเลขชี้กำลังที่ตัวที่พี่ไฮไลท์อ่ะมันจะกลับเครื่องหมายตอนแรกเป็นบวก2พอน้องดันขึ้นเนี่ย มันจะกลายเป็น2กำลังลบ2ลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวฐานนะมันจะกลายเป็น2กำลังลบ2ทันไหม เสร็จแล้วเนี่ยน้องก็ทำการย้าย8ที่มันยกกำลังหลังล็อกอะ เวลาน้องย้ายอะต้องย้ายมาคูณ แต่ว่าไอ้ตัวฐานล็อกอะ เวลาน้องย้ายอะน้องต้องย้ายไปหาร อีกรอบหนึ่งนะถ้าน้องมีเลขชี้กำลังหลังล็อกเวลาย้ายต้องย้ายมาคูณแต่ถ้าน้องมีเลขชี้กำลังล็อกเวลาย้ายต้องย้ายไปหาร แสดงว่าน้องจะได้8คูณกับล็อก2ฐาน2และไอ้เลขชี้กำลังลบ2ตรงเนี้ย เวลาน้องย้ายมันก็จะย้ายมาหารเป็นลบ2อย่างนี้นั่นเอง รู้เรื่องเนาะ ซึ่งไอ้ล็อก2ฐาน2ก้อนเนี้ยมันได้1แล้ว8หารด้วยลบ2ก็คือลบ2ไปตัด8น้องจะได้ลบ4คูณ1ก็คือลบ4ก้อนแรกมาแล้วลบ4ต่อนะ และเขาก็บวกด้วยเลข2เห็นไหมเขาบวกด้วยเลข2แล้วก็คูณกับ พี่ว่าไอ้เจ้า625 มันทำให้เป็น 5 ได้จริงไม่จริง ซึ่ง 625 มันคือ 5 กำลัง 4 เพราะฉะนั้นน้องจะได้เป็นล็อก 5 ยกกำลัง 4 แล้วหารด้วยล็อก 5 อย่างนี้พอรู้เรื่องไหม ซึ่งไอ้เจ้าเลข 4 ไอ้เจ้าเลข 4 เขาก็ถือว่าเป็นเลขชี้กำลังล็อก เวลาน้องย้ายอ่ะ มันจะย้ายมาข้างหน้าแล้วย้ายมาคูณ แสดงว่าไอ้เจ้าก้อนที่2อ่ะ มันจะมีเครื่องหมายบวก พี่ลองอย่างนี้นะ มันจะมีเครื่องหมายบวก แล้วมีเลข2คูณอยู่ แล้วไอ้4ที่ยกกำลังหลังล็อกอ่ะ น้องก็ตบลงมาคูณอีก แล้วที่เหลือจะเป็นล็อก5และเขาก็หารในล็อก5ทันเนาะ ซึ่งล็อก5กับล็อก5เขาเจ้ากันได้ แล้วน้องก็เอา4กับ2อ่ะ คูณกัน มันจะได้8เพราะฉะนั้นก้อนแรกพี่ขอเขียนอย่างนี้นะ ได้ลบ4แล้วก้อนที่2อ่ะบวก2ก็คือบวก8และด้านขวาชื่อว่า3กำลัง a ลักษณะนี้ ก็ดึงลงมาดึงลงมา ดึงลงมาได้3กำลัง a ซึ่งลบ4กับ8มันจะได้บวก4แสดงว่าน้องจะได้4เท่ากับ3กำลัง a หรือถ้าพี่ชอบสลับฝั่ง พี่ก็จะให้ไอ้เจ้า3กำลัง a มาอยู่ด้านซ้าย น้องก็จะได้ว่า3กำลัง a เท่ากับเลข4ลักษณะนี้ ซึ่งถ้าน้องวิเคราะห์เลขยกกำลังก้อนนี้ น้องจะพบว่าฐานก็ไม่เท่า เลขชี้ก็ไม่เท่า เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็น3อีกฝั่งหนึ่งเป็น4ทำไม่เท่ากันไม่ได้ แล้วเลขชี้กำลังอีกฝั่งหนึ่งเป็น a อีกฝั่งหนึ่ง4ก็คือ4กำลัง1อ่ะ พี่จะเรียกว่าฐานกับเลขชี้ไม่เท่า ถ้าฐานกับเลขชี้ไม่เท่าอ่ะ มันจะมีเทคนิคที่พี่สอนน้องอยู่ว่า ให้น้องทำการ take log อีกรอบหนึ่งนะ คือมันไม่ใช่ทุกข้อแม่งจะ take log นะ น้องจะต้องดูก่อนว่าไอ้ข้อเนี้ยมันแก้เลขยกกำลังได้ไหม ถ้ามันแก้ได้ก็แก้ เช่นสมมตินะ สมมติน้องได้3กำลัง a เท่ากับ9อย่างเงี้ย อันเนี้ยไม่ต้อง take log อันนี้พี่มั่วโจทย์ขึ้นมานะ เพราะว่า9ก็คือ3กำลัง2แบบเนี้ยน้องก็เทียบเลขชี้กำลังว่าไอ้เจ้า a คือ2แบบนี้จบไม่ต้อง take log แต่อีนี้ต้อง take เพราะว่าฐานฝั่งหนึ่งเป็น3ฝั่งหนึ่งเป็น4ฐานกับเลขชี้ไม่เท่า ถ้าฐานกับเลขชี้ไม่เท่าน้องต้องทำการ take log เข้าไปทำการ take log เข้าไป เราก็ทำการ take log เข้าไป ซึ่ง log น้องจะเลือกฐาน 10 ฐาน 5 ฐาน 7 ฐาน 8 ได้หมดเลย แต่ทางง่ายๆ น้องจะต้องเลือกฐานเดียวกับเลขยกกำลัง เลขยกกำลังฐานอะไรนะ ฐาน 3 ถ้าง่ายๆ น้องต้องเลือกฐาน 3 เดี๋ยวมันจะปลดได้เลย งั้นเรา take log ฐาน 3 เข้าไป คำว่า take log ฐาน 3 คือเอาไอ้ log ฐาน 3 ไอ้ log ฐาน 3 ไปแปะไว้ข้างหน้า เพราะฉะนั้นด้านซ้ายก็จะเป็น log ฐาน 3 ด้านหลังก็จะเป็น 3 กำลัง a รู้เรื่องเนาะ ส่วนฝั่งขวาก็เอา log ฐาน 3 ไปแปะ ด้านหลังก็เป็นเลข 4 ถ้าน้องดูจากฝั่งซ้ายอ่ะ น้องเห็น a ป่ะที่เป็นเลขยกกำลังหลัง log อ่ะ น้องสามารถย้าย a ที่เป็นเลขชี้กำลังหลัง log ย้ายมาคูณได้ มันก็จะเป็นลักษณะที่ว่า a คูณกับเจ้า log 3ฐาน 3 เท่ากับ log 4ฐาน 3 ซึ่งไอ้เจ้า log 3ฐาน 3 มันตอบใครนั่นเองนะ มันได้ 1 1คูณ a ก็ได้ a เพราะฉะนั้น a จะตอบ log 4ฐาน 3 นั่นเอง คนนี้คือคำตอบ